อ้ายเอ้ยคนฮักเจ้าหลายคักเด้อเมื่อนี้น้องนงแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาสู่เจ้า ให้เจ้าได้ขึ้นสวรรค์สันฟ้าเด้อพี่เด้อมองใดเขาบ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อเนาะคันมีทุกข์ก็ขอให้เจ้าพ้นทุกข์คันเจ้าสุขอยู่แล้วก็ขอให้เจ้าสุขยิ่งๆขึ้นไปเด้อพี่เด้อ
สาธุ สาธุเด้อไอ้นิดก็ได้น้อง
ไอพี่ก็ได้สิเอาน้องๆมา อันนี้คือ ลูกศิษย์ของ คุณพ่อกำเกิดทองจันทร์นะคะ พี่ยิ้มเขาต้องให้ละมาดอกแล้วเถาแล้วแล้วนั่งอยู่นะคะส่วนคนที่ยืนอยู่ ข้างหน้านี่คือพันตำรวจ เอกบอกดีๆเด้อย่านบอกผิด ทองพูนทองจันทร์นะคะซึ่งเป็นลูกของคุณพ่อกำเกิดทองจันทร์นะคะเป็น เอี้ยให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> เฮาสิร้องเพลง ได้ดีพี่ดีใจด้วย
ครับ
เพราะว่า อ้าย ว่าแต่เห็นแล้วก็สิว่าเพลงที่พอเขียนด้วยหน่อย เพลงนี้อ้าย
นะคะ
เนาะ
ที่จะมอบให้กับแฟนเพลงวันนี้ที่มาร่วมส่งคุณพ่อ
ไพ่แค้นนะไพ่เอาแค้น ไพ่เอาแค้น มาเลยครับ
ที่นั่งจะไว้
ไปแล้วพี่ไม่ไปลา พี่จะกลับย้อนคืนมา ไปแล้วพี่ไปลา
พี่จะกลับย้อนคืนมา
สารน้องแม่นบ่ไม่เต็ม ดึก เดิน คืนนี้เป็นคืนอายสั่ง สองเฮาต้องไกล วังวัง โลกนี้ดังง่าย อยู่คน เดียว ไกลวันวิวา ไหลมาสนองอีกเที่ยว เคยรักเป็นกลมเป็นเกลียว และเลี้ยวดูใคร ต่างหน้า จากดวงใจของชายจนจน น้องไกล อย่าได้
มองมน ลืมคนจน
ชีวิตอับปาง
ถึงอายรักแท้ ต้องยอมแพ้ รักแท้ พึ่งพา อายไม่เป็นสิ่ง
กีดขวาง
ได้ดีอายแสนดี
ใจ ไปแล้วทำไมพี่ไปรับทำไมพี่ไม่กลับย้อนคืนมา อายเอ้ยคนหักเจ้าหลายคักเด้อเมื่อนี้น้องนงแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาสู่เจ้า ให้เจ้าได้ขึ้นสวรรค์สันฟ้าเด้อพี่เด้อมองใดเขาบ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อเนาะคันมีทุกข์ก็ขอให้เจ้าพ้นทุกข์คันเจ้าสุขอยู่แล้วก็ขอให้เจ้าสุขยิ่งๆขึ้นไปเด้อพี่เด้อ
สาธุเด้อไอ้นิดก็ได้น้องลงมาส่งเจ้า นะครับทีมงานหรือว่าพี่น้องที่ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเมื่อนี้นะครับเปเรชาติชัยทีมงานต้องจัดโปรโมชั่นและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอส่ง ดวงวิญญาณของอายขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ สาธุ